สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ วัตถุมงคลที่น่าลงทุนที่เรานำเสนอในช่องวันนี้ก็คือ พระชัยวัฒน์รุ่น สอง พระสุนทรศีลสมาจารย์ หรือเจ้าคุณผล วัดหนัง จังหวัดกรุงเทพ พศสองพันห้าร้อยเก้า องค์นี้นั่นเองครับนี่ ประวัติของเจ้าคุณผลนั้นท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนัง และเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ สำหรับพระชัยวัฒน์รุ่นนี้เจ้าคุณผลได้ให้นายประมวลเจริญทรัพย์เป็นคนไปติดต่อทำการจัดสร้าง ด้วยพระชัยวัฒน์รุ่นนี้เลียนแบบการแกะจากรุ่นพระชัยคุณหญิงน้อย จึงมีรูปร่างคล้ายคลึงกันมาก จะผิดกันตรงที่ฐานของพระ โดยที่พระชัยวัฒน์รุ่นสุดท้ายจะมีเม็ดบัวที่เด่นชัดเห็นไหมครับ มีฐานบัวที่เด่นชัดครับ และก็สวยงามกว่าครับ พระชัยวัฒน์รุ่นนี้มีจำนวนจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น องค์ และเป็นการสั่งทำครั้งสุดท้ายของหลวงปู่เจ้าคุณผลครับ สำหรับวิธีดูตำหนิวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ให้จิมให้ให้จำพิมพ์จำหน้าของท่านไว้ให้แม่นๆครับ ดูความละเอียดคมชัดครับ ดูขนาด ดูพิมพ์เห็นไหมครับ นี่ ดูรอยตะไบทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับ แล้วก็ดูชันโรงใต้ฐานเห็นไหมครับ ชันโรงจะมีความแห้งเก่าครับ และอายุ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่หลักพันครับ ทั้งนี้ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยมและสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือมีแล้วอยากปล่อยให้เช่าสามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ